เรามาติดกล่องยกเลิก ABS กันนะครับ อันดับแรกครับเราก็ล้วงมือเข้าไปข้างใต้ ล้วงมือเข้าไปข้างใต้แล้วก็ไปล้วงปลั๊ก ABS ออกมาครับ เราก็จะได้ปลั๊ก ABS แล้ว ถามว่าปลั๊กอยู่ยังไงถ้าเราล้วงข้างๆครับปลั๊กจะอยู่อย่างนี้ ให้เรากดล้วงมือขึ้นมากด แล้วก็งัด แล้วก็เอาออกมาข้างล่าง ต่อมาเราก็มาหาหกเหลี่ยม เบอร์ 4
ใช่เหรอ ไม่โชว์เลยนะคือเปิดออน ไม่รู้อ่ะแต่มันเป็นมัน แต่ว่า
เอาปกติ
เออ
4,400 รอบเอง
รีนะรี stand รีไฟ stand แล้วก็ใส่
กล่อง
กล่องด้วย แม่งโคตรแพงเนี่ยหัวฉีดนี่แม่งเป็นหมื่นเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้โอ้โหเฮียโคตรไม่ได้ซื้อไปแดงวีโก้อะ
ก็ อ๋อ
ซื้อมือสองแต่ว่าไม่น้อยไม่50,000เอง ซื้อนานแล้วออกไม่50,000 400 กว่าบาทกูไปกับตาเลยนะ
คาลิปเปอร์มันคอนแล้ว
แม่รถพี่เขาแน่นเลยว่ะรถกูแม่งโยกได้เลยแหละ